เอาดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZIXKER Channel นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยคุณก็อยู่กับเกม Steel And Flesh 2 กันอีกเช่นเคยนะครับ กับ part ที่ 46 กันแล้ว บอกได้เลยว่านะครับ เรารบกันมาอย่างยาวนานมากๆเลยทุกคนครับ แล้วก็ part ที่แล้วเนาะเราได้บุกโจมตีไอ้สีม่วงนะครับ ตอนนี้พวกนั้นก็มาจู่โจมคืนแล้วที่เมืองเมืองหนึ่งนะครับ โอเค ระหว่างนี้เราก็เตรียมกำลังพลก่อนละกัน แล้วก็ จัดกองทัพนะครับผม จริงๆมีแผนให้บุกฝรั่งเศสอยู่นะ ที่เมืองหลวงนะครับ แต่ผมลองดูกอง แต่กองกำลังเราส่วนใหญ่ก็ไปป้องกันเมืองในตอนนี้นะ เพราะว่าค่อนข้างดูเดือดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มยึดโซนนี้ก่อนละกัน ฟูดหมดสต็อกอีกแล้ว พระเจ้า ไม่นะ อัพให้หมด แล้วก็ดูกองทหารเราสักหน่อย defense ที่เมืองนั้น 612 อันนี้ 1,900 ผมว่าเยอะเกินไป ถอดมาสัก 500 1,300 อ่ะ 1,100 แล้วกัน สั่งการ รับบัญชาจากกษัตริย์ของเจ้า Attack ที่เมืองนี้ ตามนั้นเลยทหาร เราต้องปิดจบฝรั่งเศสนะ พอเราปิดจบตรงนี้ปุ๊บใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะ make กับฝรั่งเศสเลยครับ น่าจะ make ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเหลือแค่เมืองสุดท้ายนะ ในโซนแถวแอฟริกานะครับ ร่วมรบหรือเปล่า ทหาร วิ่งกันละงมนะโซนนี้ ภาษีได้ 74,000 แสดงว่าเรามีกองทหารในเมืองเยอะนะตอนนี้ ภาษีได้ภาษีน้อยมากครับ กบฏบ่อยจังเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า 574 เดี๋ยวรีบจัดการเมืองนี้ก่อน โซนอาหรับ คุยกับกษัตริย์ ไม่ได้กษัตริย์ดิ คุยกับขุนนางนะครับ เกณฑ์มาให้หมด โอเค ซื้ออาหาร อาหารเรานี่ต้องมี ต้องเติม เพื่อกองทัพอันยิ่งใหญ่และรุ่งโรจน์ของโซโลมอนเรา แล้วก็อาหารสัตว์ สวย เดี๋ยวข้าจะลบต่อ เดี๋ยวน่าจะจัด 200เหรอ 200 กว่านายเนี่ย เดี๋ยวค่อยๆจัดแล้วกันนะ เอาอินเดียนี้ก่อนแล้วกัน อินเดีย มองโก โอ้ ลบคืนฮะ 900 สวยงาม อ้าว อังกฤษยุติสงครามกับเราเฉยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเลยอังกฤษ สงสัยจะยอมแพ้ เป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าตอนนี้ก็ สงครามหลายฝ่ายเหลือเกิน เด้งตลอดเลย ทุกๆนาที อ้าว ฝรั่งเศสมายังไงนี่ 169 นาย ผมว่ามันต้องไปโจมตีที่เมืองแน่เลยครับ ไม่เป็นไร เราออโต้เลย มีแค่ไม่กี่นายในเมือง Market Sale This ขายให้หมดเลย แล้วก็เกณฑ์ทหารเพิ่มตามสเต็ปเรา โซโลมอน โอเค สวย แล้วก็อาหารเรา ปึ๊บ 900,000 ครับผม เราไปจัดการกษัตริย์ของอังกฤษก่อน ผมเห็นกำลังมาแค่คนเดียวเองไม่เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวเราออโต้โจมตีเลย ไม่น่ายาก คือตอนนี้กำลังเรามีครึ่งพันแล้วครับ ก็คือจัดเต็มได้เลย เอ้า เป็นทหารมองโกเฉย อันนี้พูดคุยแล้วไม่มีอะไร สวยงาม ยึดท่าเรือต่อ เริ่มเจาะนะพวกเราเนี่ย ต่อเลยครับ ท่าเรืออินเดีย 632 นาย เอ้ยเยอะอยู่นะถ้างั้นแล้วก็ ผมว่าในเมืองเยอะอันเนี้ย200แล้วครับเดี๋ยวถ้า200ผมตัดจบก่อนแล้วกัน เราจะไปที่เมืองอื่นแทน คอนย่าอย่างเยอะ สวยงามทหารของข้า59นายตรงนี้ ในเมืองนี้เดี๋ยวจัดการเลย โจรสลัดก็ประกาศสงครามกับเรานะ ถอยไปแล้วครับไอ้สีม่วงสีม่วงมันคือประเทศอะไรครับทุกคน ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ เมืองคอนย่านี่ผมสั่งทหารประมาณ1,000 กว่านาย ล้อมเมืองอยู่ แต่ไม่ต้องมาเยอะขนาดนั้นก็ได้นะป้องกันได้หลายที่หน่อย อย่าให้ศัตรูได้ ยึดหลายๆเมืองของเรา ออโต้เลย โซนนี้ไม่น่าจะมีอะไร อ้าวแม่ทัพโอ้โหได้แม่ทัพ2คนเลยฮะ สุดยอดไปเลยครับ เอ้า โอเค อะไรก็ได้ไม่ติดอยู่แล้วนะครับ โอ้โหกองทัพเราอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ ดูจากในแผนที่แล้วเนี่ย เรามีหลายทัพอยู่นะ รวมแล้วก็หลายพันคนอยู่เนี่ย สุดยอดไปเลยครับโซโลมอนเรา ผมแทบที่จะไม่ได้สั่งการทหารของเราเท่าไหร่ ตอนนี้เป็นการรบแบบรวดเร็วนะครับเพราะว่า ศัตรูหลายด้านจริงๆ อุ้ย สวยงามยึด port ของบาเซนไทน์ได้ ผมดูก่อนนะแก๊งไหนวะ แก๊ง defense ตรงนี้ อ๋อตรงนั้น สวยงามทหาร เอารางวัลไปเลยค่ามอบที่ดินแล้วก็เมืองให้กับพวกเจ้า รัสเซีย บาเซนไทน์ไปไหนกันบ้าเนี่ย ทำไมดูไปไกลอย่างเดียวไม่ใช่ไป <laughs> รัสเซียไปไหนเนี่ยไปหารัสเซียหรือเปล่าบาเซนไทน์ เอ้า เหมือนลืมเก็บของหรือเปล่าเมื่อกี้ เหมือนจะใช่ครับทุกคนเหมือนจะลืมเก็บของนะ โอ้นึกว่าลืมเก็บของยังเก็บมาอยู่แต่เก็บไม่ได้เยอะทุกคน เดี๋ยวผมไปจัดการเมืองนี้ก่อนมีแม่ทัพคนหนึ่งกำลังล้อมโจมตีเราอยู่ อาจจะเป็นกษัตริย์ของพวกโจรสลัดก็ได้ สวยงามครับ ไม่ได้เสียเยอะ อันนี้เหมือนจะคุยหมดแล้วนะ โอเค Market Sale This แล้วก็จ้างเกณฑ์ทหารหมดแล้วไม่มี ไปครับ ไปกันต่อ มาจบๆเลยเมืองนี้ ออโต้เลยครับ เพราะว่ามี 1,500 สวย เอ้า ลืมเก็บของปะเนี่ย ทำไมมือชอบลั่นวะ เซ็งเลยครับทุกคนครับ ผมน่าจะลืมอีกแล้ว พูดคุยหน่อยแล้วกัน เจ้าพวกนี้โห ทำไมหน้าตาเป็นกันวะ เค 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 มาร์เก็ต โอ้โห ลืมเก็บของ มือลั่นนะรีบไง รีบ ไม่รู้จะรีบไปไหน โอ้โห รีบเกินไปหรือเปล่า เติมทหารหน่อยครับ <laughs> ทหารผมมองเทงไปหนึ่งแล้วน่าจะอดอยาก เติมอาหารอยู่ทหารใจร่มๆสิครับ อันนี้เหลือทัพที่11ทัพที่11เดี๋ยวไปโจมตี221สุลต่านตรงนี้แล้วกัน น่าจะเป็นเมืองหลวงสุดท้ายครับ เราเจาะขึ้นไปเลย ทัพที่11 11 11 7 8 9 10เอ้ย มันมีแค่400ใช่11เหรอ เปิดแมปก่อน ทัพที่10ดิ ทัพที่10 อาร์มี่10นี่คือคำสั่งของกษัตริย์เจ้า โจมตีเมืองนี้ ข้างบนเป็นคอนแตนตินนี่หว่าทุกคนครับ เปลี่ยนใหม่ดีกว่า ทัพ10บุกทะลวงขึ้นไปเลย ไอ้พวกสีม่วงอะคือมัน ทัพ9ดีทางนั้นอะทัพ9 แอคแท็ก คือไอ้พวกสีม่วงมันชอบแบบ ทะลวงเกินอะทุกคน ทัพ9นั้นก็บุกมาถึง เจาะไหนเดีย เอาเมืองนี้เลย Attack เอ้า กด Attack ไม่ได้เหรอ เอาไม่โดนอะไรเนี่ยทำไมถึงค้างเงี้ยทุกคนครับ เอาอะไรเนี่ยค้าง อ้าวค้างของจริงครับทุกคนครับ ทำไงอะ โอเคครับก็เดี๋ยว part นี้ <laughs> ค้างจริงทุกคน มันไม่มีอะไรเหรอ โอ้โหค้างอย่างนี้เหรอครับเดี๋ยว part นี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าทุกคนดูคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลย คือค้างครับตอนนี้ โอ้โหอะไรก้อนโอเค ก็ประมาณนี้ครับอาณาจักรเราแล้วก็อาณาจักรอื่นๆ <laughs> ที่ประกาศสงครามกับเรานะครับโอเคเจอกัน part หน้าครับบ๊ายบายครับทุกคน